เรื่องจริงของจูเลียนเคิร์ฟเค ผู้รอดชีวิตคนเดียวจากเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ประเทศเปรู นอกนั้น เก้าสิบเอ็ด ชีวิตถูกสังเวยความตายหมดทั้งลำ และ สิบเอ็ด วันกับการมีชีวิตให้รอดในป่าอเมซอน ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ จูเลียนเคิร์ฟเค เด็กสาวชาวเยอรมันวัย สิบเจ็ด ปี เธอได้โดยสารเครื่องบินของสายการบินแลนซ่าเที่ยวบิน ห้าศูนย์แปด ซึ่งออกเดินทางจากกรุงลิมาประเทศเปรูไปยัง ปูไก่ป้าพร้อมกับแม่ของเธอ เพื่อที่จะไปพบกับพ่อและแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ขณะที่เครื่องบินบินอยู่เหนือน่านฟ้าห่างจากภาคพื้นดินประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร ก็ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สายฟ้าที่ฟาดลงบนตัวเครื่องนั้นทำให้ตัวลำของเครื่องบินแตกออกเป็นเสี่ยง กระจัดกระจายกลางอากาศ ถ้าครั้งนั้นยังคงบินตามวันเวลาตามหมายกำหนดการเดิม บางทีเธออาจจะไม่ต้องกลัวการเครื่องขึ้นเครื่องบินไปตลอดชีวิตเหมือนเช่นทุกวันนี้ ช่วงที่เธอนั้นใกล้จบไฮสคูลแม่ของเธอขณะนั้นก็ทำงานอยู่ที่กรุงลิมาค่ะ แม่ได้วางแผนที่จะเดินทางไปพบ กับสามีซึ่งอยู่ที่ปังกัวน่าพร้อมกับเธอผู้เป็นลูกสาวคนเดียว ก่อนหน้าเทศกาลฉลองคริสต์มาสประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่แล้วแม่เธอก็ต้องเปลี่ยนวันเวลาการเดินทางใหม่ เนื่องจากจูเลียนนั้นอยากมีส่วนร่วมงานฉลองกับเพื่อนๆในการจบของเธอก่อนเดินทางไปเยี่ยมพ่อของเธอค่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะล่วงรู้ถึงโชคชะตาที่ถูกกำหนดบางอย่างก็ไม่อาจหาคำตอบมาอธิบายได้ กรณีตัวอย่างเช่นปาฏิหาริย์ที่เกิดกับจูเลียนเคิร์ฟเค ความเป็นไปได้จากการรอดชีวิตในครั้งนั้นเรียกว่าแทบเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับเธอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าร่างของเธอยังคงติดอยู่กับเก้าอี้ค่ะ มีสายเข็มขัดนิรภัยคาดอยู่ เธอรู้สึกปวดร้าวบริเวณช่วงหน้าอก นั่นคือกระดูกไหปลาร้าของเธอหัก ตรงบริเวณช่วงแขนและขาเป็นแผลบาดลึก ส่วนตาข้างขวาของเธอช้ำบวมเปล่ง ลืมตาไม่ขึ้น จูเลียนนั้นไม่รู้สึกวิตกกังวลใจนักที่บริเวณรอบตัวเธอเป็นป่าทึบหนาสิ่งแรกที่เธอนึกนั่นคือชีวิตของแม่ หากเป็นคนอื่นแล้วอาจขวัญเสียที่ต้องอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายรอบตัวตามลำพังคนเดียว แต่สำหรับจูเลียนนั้นโชคดีค่ะที่ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งตอนเธออายุ สิบสี่ ปี พ่อและแม่ซึ่งเป็นนักชีววิทยาและนักปักษีวิทยาได้เคยไปทำงานก่อตั้งปังกัวน่าสถานีค้นคว้าวิจัยที่ป่าอเมซอน เธอจึงเป็นเด็กที่มีประสบการณ์เรียกว่า Jungle Child เพราะได้ใช้ชีวิตจริงในผืนป่าเป็นเวลานานถึงสองปี จูเลียนเคิร์ฟเคนั้นรู้สึกกังวลเกี่ยวกับแม่ของเธอเป็นอย่างมาก จนเธอลืมความวิตก กังวลเรื่องอันตรายในป่า จึงได้เดินลัดเลาะไปจนกระทั่งพบกับซากเครื่องบินและบริเวณรอบๆที่ซากเครื่องบินตกนั่นเอง เธอก็เห็น เท้าคู่หนึ่งค่ะโผล่พ้นขึ้นมาจากบ่อ ซึ่งลึกประมาณสามฟุต คาดว่าศพที่หล่นลงไปในบ่อเกิดจากแรงกระแทกอย่างแรงที่พุ่งตรงจากที่สูงนั่นก็คือเครื่องบินและอัดลงมาที่พื้นดินอย่างแรง จนพื้นดินนั้นยุบลึกไปถึงสามฟุตค่ะ จูเลียนหาไม้ที่จะเขี่ยแล้วก็พลิกศพดูว่าใช่ศพแม่เธอหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ เธอจึงโล่งใจและมีความหวังที่จะค้นหาแม่ของเธอต่อไป ในขณะที่เสบียงอาหารของเธอนั้นมีเพียงแค่ ลูกกวาดสองสามชิ้น และเธอเองก็ต้องแบ่งกินทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะประทังชีวิต ประทังให้ตัวเองนั้นพ้นจากการหิวโหย แล้วก็รอดชีวิตให้นานที่สุดในป่าอเมซอน ซึ่งเธอเองนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอจะต้องใช้เวลาในการเสาะหาแม่และหนีรอดออกมาจากป่านี้ได้อย่างไรกัน จูเลียนเคิร์ฟเคนนั้น ใช้เวลาหลายวันในการเดินทางจนกระทั่งไปพบกับลำธารแห่งหนึ่งค่ะ เป็นลำธารน้ำเล็กๆ ซึ่งขณะนั้น ในสมองของเธอ นึกถึงคำพูดของพ่อที่เคยสอนเธอไว้ว่าหากเธอพบ ลำธารนั่นย่อมหมายถึงว่า หนทางข้างหน้าหรือเส้นทางข้างหน้านั้นจะต้องมีชุมชนผู้อาศัยอยู่อย่างแน่นอน จูเลียนจึงมีความหวังค่ะ ว่าเธอจะได้พบ ชาวบ้านบริเวณแถบนั้น เธอจึงเดินเลียบตามลำธาร ซึ่งความสูงของน้ำนั้นก็ไม่ได้ลึก น้ำนั้นสูงเพียงแค่เข่าของเธอขึ้นมานิดหนึ่ง เธอจึงเดินเลาะไปตามลำธารนั่นเองค่ะ ขณะที่เธอเดินอยู่สายตาเธอก็ไปเห็นกับกบตัวหนึ่งเข้า เธอเกิดความรู้สึกหิวขึ้นมาแล้วก็อยากจะกินเจ้ากบตัวนั้น กินทั้งมันเป็นๆอย่างนั้นแหละ เธอพยายามที่จะตะครุบมัน แต่ด้วยสังขารร่างกายของเธอมันไม่อำนวย เพราะเธอบาดเจ็บใช่ไหมคะ จากการตกจากเครื่องบินนั่นเอง ทำให้เธอจับเจ้ากบตัวเล็กๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่พ้นมือเธอถ้าเธอคิดจะจับมัน และแล้วเธอก็ไปพบเรือลำหนึ่งค่ะ ที่จอดนิ่งๆ อยู่ที่ทุ่งนา ใกล้ๆกับเรือก็จะมีเพิงที่พักกันแดดกันฝน และเพิงนี้เองเธอใช้อาศัยนอนในช่วงเวลากลางคืน ในเรือลำนั้นเธอพบว่ามีน้ำถังน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินอยู่ถังหนึ่ง และก็ยังมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในถังนั้นด้วย เธอดีใจมากจึงได้เปิดฝาแล้วก็เทเจ้าน้ำมันเนี่ยราดลงบนบริเวณปากแผลของเธอ ซึ่งรู้ไหมคะ บริเวณปากแผลของเธอในขณะนั้นน่ะมีหนอนเกิดขึ้นไชเข้ามาในปากแผลของเธอ และเมื่อเธอราดน้ำมันลงไป เจ้าหนอนต่างๆที่เกิดอาการมึนเมาจากน้ำมันนี่เอง ก็พยายามที่จะออกทยอยกันออกมาจากปากแผล ซึ่งนับแล้วประมาณ สามสิบ กว่าตัวค่ะ ในที่สุดจูเลียนก็ได้พบกับชาวประมงท้องถิ่น และพวกเขาก็ช่วยเหลือเธอติดต่อกับเจ้าหน้าที่จนเจ้าหน้าที่ขององค์กรที่บินตามลงมายังสถานที่เกิดเหตุมารับตัวเธอและนำตัวเธอนั้นส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจากอาการบาดเจ็บต่างๆ รวมถึงหนอนที่ชอนไชแพทย์เองก็ได้ทำการรักษาแล้วก็ดึงเจ้าหนอนนี้ออกมาได้อีกถึง ห้าสิบ ตัวเลยทีเดียวค่ะ หากว่าวันนั้นเธอไม่ได้ใช้น้ำมันเบนซินเชื้อเพลิงราดลงบนแขนของเธอ ป่านนี้แขนของเธอก็คงจะถูกโดนตัดทิ้งอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนแม่ของเธอนั้นเจ้าหน้าที่ได้พบศพในเดือนถัดมา เหตุการณ์ที่จูเลียนเคิร์ฟเครอดชีวิตในครั้งแรกอาจเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ค่ะ แต่ สิบเอ็ด วันหลังจากนั้นที่เธอผ่านมันมาได้ ต้องเป็นเรื่องของความหวัง การมีสติ และความมุ่งมั่นพยายามอย่างถึงที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นพลังงานและกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ